อื้อหือ ขนมอันนี้น่ากินมากทุกคน ช็อกโกแลตเคลือบสตรอเบอรี่ค่ะ เป็นช็อกโกแลต อันนี้เป็นชาเขียวนะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงเป็น white choc บอกเลยว่าเชอจ้องมานานแล้วไอ้ขนมตัวเนี้ย เพราะว่าน่ากินแล้วก็ไม่แพงด้วย นี่ค่ะ เห็นปะ รูปน่ากินมาก เราต้องมาลองกินของจริงข้างใน ตัวนี้ช็อกโกแลตค่ะ เขาทำมาเป็นซองถุงซิปด้วยเธอ สอง สาม สี่ มีอยู่หกชิ้น เชอซื้อมาสามห่อ 99 บาท ลูกเขาจะประมาณนี้ สตรอเบอรี่อ่ะ รสชาติจะเปรี้ยวๆค่ะ ตัดกับช็อกโกแลตที่หวานๆ อร่อยนะ ต่อไปจะลองเป็น white choc นะคะ สีขาวก็มีทั้งหมดหกชิ้นเหมือนกัน นี่ อันนี้อร่อยมากๆ white choc อ่ะมันหวานๆนวลๆค่ะ แล้วก็มีความเปรี้ยวจากสตรอเบอรี่ข้างใน ก็สุดท้ายชาเขียวค่ะ อันนี้ชาเขียวจ้า ชาเขียวก็มีหกชิ้นเหมือนกันนะคะ นี่ นะ อร่อยมาก ชาเขียว ขมๆหวานๆเปรี้ยวๆ ชาเขียวค่อนข้างเข้มข้นนะคะ อร่อย สตรอเบอรี่เปรี้ยว ตัดกับหวานๆ ที่เชอชอบมากเลยคือ white choc หอมมาก